หุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ4ปี7วันอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4% เป็นระดับ A ลบนะครับเสนอขายประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับสามารถไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเปิดจองซื้อวันที่ 28 29 30 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน3ชุดด้วยกันนะครับมาไล่ดูทีละชุดกันนะ หุ้นกู้ชุดที่1หุ้นกู้อายุ2ปี3วันอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.5% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเสนอขายไม่เกิน1,100,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,100 ล้านบาทชุดที่2หุ้นกู้อายุ3ปี2วันอัตราดอกเบี้ย 3.8% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเหมือนกันเสนอขายไม่เกิน1,700,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,700 ล้านบาทและหุ้นกู้ชุดที่3ชุดสุดท้ายอายุ4ปี7วันอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4% นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 เสนอขายไม่เกิน1,700,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,700 ล้านบาทนั่นเองนะครับทั้ง3ชุดรวมนะครับรวมหุ้นกู้ที่เสนอขายไม่เกิน4ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,000 ล้านบาทเสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับตามที่ได้ระบุเอาไว้ในหนังสือชี้ชวนระยะเวลาการเสนอขาย 28 29 30 ตุลาคม 2567 อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A ลบโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดมหาชนประเทศไทยจำกัดนะครับเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 นั่นเองผู้ออกหุ้นกู้จะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับจากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ อยู่ภายใต้โครงการนะครับหุ้นกู้ตัวนี้อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงิน 150,000 ล้านบาท นะครับซึ่งอาจจะมีการเพิ่มมูลค่าการเสนอขายตราสารหนี้ถ้ามีนะครับโครงการมีอายุ2ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 นะครับผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นและให้จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ธนชาตจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน การเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนจะไม่รวมถึงผู้ลงทุนสหกรณ์ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันที่ไม่รวมถึงผู้ลงทุนสหกรณ์ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ เรามาดู fact sheet กันหน่อยดีกว่า อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยงก็ถือว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้ได้แก่ 1 ความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับ ผู้ถือตราสารหนี้มีความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้รับชำระเงินต้น ในกรณีที่ธุรกิจและผลการดำเนินงานของ ผู้ออกตราสารหนี้ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ นะครับ หรือทรัพย์สินของผู้ออกตราสารหนี้ไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ ก็อาจจะทำให้นะครับ มีปัญหาได้นะ ต่อมาความเสี่ยงเรื่องความสามารถในการชำระหนี้คืนของตราสารหนี้นะครับ บริษัทมีการออกตราสารหนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเงินไปใช้ในการหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจรองรับการขยายธุรกิจของบริษัท และไปเพื่อชำระคืนตราสารหนี้ที่ครบกำหนดในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างไรก็ตาม บริษัทไม่ได้มีการออกหุ้นกู้หรือตั๋วแลกเงินใหม่ในส่วนของตั๋วแลกเงิน บริษัทมีการบริหารจัดการให้ตั๋วแลกเงินมีวงเงินคงเหลือจากสถาบันการเงินสำรองเพียงพอที่จะรองรับมูลค่าตั๋วแลกเงินได้หากเกิดกรณีตลาดตั๋วแลกเงินมีความผันผวน บริษัทก็สามารถหาเงินทุนจากแหล่งอื่นมาทดแทนได้ทันที โดยบริษัทยังคงมีวงเงินสำรองสำหรับการชำระคืนหนี้ตราสารหนี้ที่ได้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ความเสี่ยง นะครับด้านสินเชื่อคุณภาพของสินเชื่อ บริษัทให้บริการสินเชื่อได้แก่ลูกค้ารายย่อยที่มีรายได้ไม่แน่นอนและอาจส่งผลให้มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ค่อนข้างสูง ดังนั้นผู้ออกหุ้นกู้อาจได้รับผลกระทบ โดยทำให้สินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของผู้ออกหุ้นกู้เพิ่มสูงขึ้น และสุดท้ายความเสี่ยงจากการติดตามเก็บหนี้นะครับ เนื่องจากหลักประกันส่วนใหญ่ของบริษัทเป็นรถจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับ ซึ่งมีความยากในการติดตามมากกว่าหลักประกันประเภทที่ดินนะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์ ไม่สามารถรับประกันได้ว่าบริษัทจะสามารถติดตามหนี้ของลูกค้าได้ทุกรายนั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุน และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน 1 ปี นับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบหรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ